ช่วยหน่อยค่ะ
เนี่ยป้าป้าเอานี่ออกเนี่ยเอาเนี่ยออกนะช่วยกันเร็ว เร็ว เอ่อเอ่อ จิ๊บถึงครับเอ่อของหมอ
เอาละ
เนี่ยป้านี่ไงมาตรงนี้นี่
แท้เลยป้าแท้เลย
เนี่ยถอดตรงเนี้ยป้า
ที่บ้านมีไหมป้าไปเนี่ย
อืมไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาสอน
ป้าที่บ้านป้า
มือสับเลย
โอเคนั่นน่ะ
ใจเย็นๆ
ป้าเราเก่งนะป้าทำได้
อ่ะป้านี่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 
เก่งจังเลย
นี่เอาหมอนเดียว
คุยกับมโนดแล้ว มโนดจะมากับเพื่อนตำรวจ
ป้าเอาออกเยอะๆนี่ถึงป้ายังเต็มอยู่เลยเนี่ย ออกให้หมด
ได้ได้ได้ เอามาเผื่อให้พูดพูดได้หมด
ไม่ขอเป็นนาที
แบบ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 มีอยู่ปะมีอยู่มีอยู่มีเอาเพิ่มบอกนะผม
มีอ่อนเกิน
ผมไม่ได้พูดแต่ผมที่เสร็จเลย
บาสบอยโยไม่ต้องเอามา
ห้องกันนะพี่
ไม่พี่ให้เอา หม้อมาไม่ต้อง
ได้
เอาเอาแค่นี้เดียว ผมมาโยนต่อมาแล้ว
ได้ครับได้ เร็ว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 
ทีมงานเดี๋ยวกินไม่เดี๋ยวต้มน้ำกิน
โทร
กินไม่เดี๋ยวต้มน้ำ
เผื่อมันเอามือถือ
เออบาสไปเอาหม้อบ้านบ้านพี่ยันเดี๋ยว หม้อซึ้งเนี่ยต้มมาพี่ยันไว้เลย ป้าเอาหมอยออกพอป้าดึงลำบากมาแล้วมา
อ่ะป้านี่อ่ะมา
ดึงอยากลำบากป้า นี่ป้าที่บ้านเคยปลูกไว้ป้าไปเนี่ย ป้า
พูดพูดว่ามือสับแล้วนะ
เหรอ
คนไม่ใช่รัตนาใจเย็น
ป้าผมอยากรู้ว่าแถวบ้านป้ามีปลูกไหมครับ
ไม่ต้องมาถามกูหรอก
แถวบ้านเรียกข้าวโพดอะไรป้าแบบเนี้ย
พระสงฆ์มือสับเลย
ไม่แถวบ้านเรียกข้าวโพดข้าวโพดอะไรป้าอันนี้นี่นี่อันนี้
นี่คนคืนนี้กูจะสับเยอะ
สับใครบ้าง
พระสงฆ์สั่งมา
สับใคร
เราด้วย
อ่อนเกิน
พี่ปาพี่ไอ้สวนเมื่อกี้พี่ปลูกมีอะไรบ้างนอกจากข้าวโพดแล้ว
ตอนนี้มีพริกกับข้าวโพดอย่างสองอย่างเอง
ซึ่งปกติพี่ก็ปลูกไว้สำหรับทำอาหารให้คนในบ้าน
เหลือก็ขายเดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อปุ๋ยได้ ป้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมทำให้ให้เดี๋ยวป้าดึงนี้
เอาไว้ไหน
ระวังนะ เดี๋ยวเราจะต้มให้กินนะสดๆเลย อ่ะป้า เอาลุงไปเก็บได้ลุงนี่ดีป่ะป้า
ครับพี่เอาลูกไหนพี่
เอา
เอาไปเก็บ
สอบไปแล้วป้า ไง ไม่เลยนะ
อ่อนเกิน
ใช่เหรอ โจ ดูไปเลยมาป้าหน่อยไปเลยมาป้าหลุดป่ะ
ไม่ลองลองลองดูนี่
หายไป
ไม่ดี
หายไป
ไม่เลย
เดี๋ยวจะสวดเยอะเลยพระสงฆ์สอนมา
อันไหนที่เลือกเลี่ยมได้ใส่หม้อเลย
มาเอาให้หมดสิ
ไม่ได้ปกติ
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
เอาให้หมดเอาให้หมดให้หมดให้หมด
ติดไหม
พระพระสงฆ์เอามือสับเลย
ปกติเลยเสียงพูดเมื่อกี้
บอกใจเย็นๆรัตนา
พี่ปาลองพูดเลยครับ
รอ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  ได้ไหม
ช็อตอ่ะ
ยาวเลย
นั่นนะ
ไปเราปิดไว้เลยพี่
ป้า เฮ้ยป้าอยู่เบาๆดี
อ่ะ
ปกติป้ารัตนาเขากินข้าวโพดไหมปะไหมไหมพี่
แล้วแต่อารมณ์ครับ
สันระแวงหมดเลยเมื่อกี้จะจ้วงท้องไปทีนึง
ฟันบนก็ไม่มีกินได้แล้ว
สะดุ้ง
พวกมึงนะพระสงฆ์เขาพูดกันหมดเลยนะรัตนาใจเย็นคุยกับมโนดแล้ว
เอาเอากระป๋องมาเนี่ยวาง นี่คือข้าวโพดข้าวเหนียวครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียวอ๋อนี่คือที่พี่ปลูกไว้
ใช่
อืมป้ารัตนาช่วย
เพราะว่าวันเกิดปกติเราจะเห็นเขาไปปล่อยนกปล่อยปลาเข้าวัดเข้าวาเราเข้าไร่ครับ
ครับ
เพราะว่าเราเอาเป้ามาโยนใส่หัวผมทำไมอ่ะ
วัน
โอ้กูโยนลงพื้นนะ
โอ้ป้าอย่าแกล้งผมสิ
โอ้วันเกิดแบบใหม่
ไอ้ป่าขีกูนี่พระทำโทษอย่างหนักให้ตายเร็วเลย
คือผมบอกแล้วว่าวันจะวันเกิดหรือวันไหนๆเราต้องทำมาหากินนะครับ ไม่ใช่ว่าพอวันเกิดแล้วเรามาสร้างภาพกัน ไอ้ทำดีทำได้ทุกวันอยู่แล้วจริงไหมแต่ทุกวันนี้เราพอเห็นวันเกิดทีก็ไปนู่นนี่นั่นกัน ป้าสนุกไหมป้า
สนุกไหมบ้างไปเก็บข้าวโพดมา
ป้าเป็นไงเก็บไปเก็บกระโพดมา
รู้แต่ชีวิตที่กำลังฝันนะว่าเกิดไอ้เจอไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่อันอย่างนี้เลย
อืม เมื่อกี้เขาแกล้งป้าปะ เขาผลักป้าล้มไหม
พระสงฆ์เขาช่วยเลยเอามือสับเอา
หรือป้าล้มเอง
เอาตีนกระทืบเลย
ป้าล้มเองหรือป้าเมื่อกี้
มึงไม่ต้องมาถามกูเลยไอ้ปากส้นตีน
แมนไปป่ะไปป่ะ
ไม่ไปแล้ว
ป้าเขาเตรียมตัวไปรับนาค
ไม่เตรียมหรอกค่ะเดี๋ยวพี่โน่ก็จะมา
อ้าวก็ไปรับนาคกับป้า นี่นี่แกอ่า
ชีวิตจริงพระสงฆ์พูด
เขาเรียกว่าอะไรนะแต่กำลังเป่าแป้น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 เนี่ยรัตนาแต่งตัวแล้วเอาป้ายืนโชว์หน่อยเนี่ย
ไม่โชว์ไม่เต้นหรอก
ตัวยืนโชว์ชุดหน่อยเนี่ย ยืนโชว์ชุดไง
อย่าพูดอย่างนั้นนะตำรวจมา
ก็ยืนโชว์ชุดก่อนไง
ไม่หรอกมืดละพี่
มันมืดแล้วก็ต้องไปรับหน้ากันเนี่ย
กูไม่รับหรอก
ยืนยืนยืนแป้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 นอะเร็ว เอ้า
เดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจไม่มาจะไปรับหน้ายืนก่อน
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ไอ้โนบิอยู่อยู่ตรงศาลายัง กำลังมันนะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยคุณรัตนาเขากำลังจะไปรับเนี่ย
กูไม่ได้ไปหรอก
เฮ้ยคุณต้องไป
น้องอย่าฟังเขานะเดี๋ยวพี่โนดศักนินรัตดาวสนาด้านในมาเหมือนเดิม
อ่ะยืนยืนก่อนยืนก่อน
เจ๊จ๋านาคนาคมาถึงแล้วครับ
จ๋า
ที่เขาจะไปบวชอ่ะเขารำอยู่ตรงข้างหน้าบ้านเราอ่ะ
ไม่ต้องบอกแล้วเขาส่งเอาตีน
เฮ้ยเขาเขาไปบวชพระพระสงฆ์จะมาตีนเหยียบได้ไงป้า
มึงก็ไม่ต้องมาพูดนะในบ้านนี้นะ กูไม่ตายไปเลยพูดกันเลย
ป้ายืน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  ป้ายืนดิ
มืดแล้วนะ
ก็มันมืดนั่นแหละ ยืนสิ
เดี๋ยวจะพูดให้พี่โนดศักนินรัตดาววัฒนาดานในยมโนดตำรวจมาถึงเลยพระสงฆ์พูด
อ่ะยืนยืนยืน
ไม่ยืนหรอกพี่
ยืนเช็คไงว่าพร้อมหรือยัง
อ่ะยืนยืน
อ่าโอเค
เออ ชูมือขึ้น
เอาชูมือ
หมุนหมุน
หมุน
มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้จะตายเร็วนะคนบ้านใต้เขาพูดกันตื่นเขาถือปืนกันเป็นแถวเลย
หมุนสิ หมุนสิ อ่ะลองเอวใส่เอว
หัวเมีย
ใส่เอวนิดนึง
ไม่ต้องมาพูดมากันแล้ว
มันจะเช็คเนี่ยมันกำลังเต้นกันเนี่ย
มึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
ยืนสิป้า
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกูจะ
ป้ายืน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 
ไม่ยืนหรอกนะ
แป๊บเดียว
เราเป็นคนสุภาพเรียบร้อยบ้านนี้ไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้
ป้าครับยืนแอนเนี่ยมันมันไม่สุภาพยังไง
นี่ต้องการพักผ่อน
นี่ก็ต้องการให้คุณไปรับงาน
คุณไม่ใช่คนบ้านคุณเลยนะ ไม่ใช่คนบ้านนี้เลยนะคนบ้านเหนือบ้านใต้พูดกันแล้วนะเอาถือ
อ่าคุณยืนก่อน
ถือปืนกันด้วย
คุณยืนคุณยืนครับ
เพื่อนพี่โนดอะ
คุณยืนก่อนรัตนา
ไม่ยืนหรอกเย็นแล้ว
ผมให้คุณยืนไง อ่า
ไอ้นี่นะคนนี้แถวๆนี้
เอาชูมือขึ้น
ไม่ต้องมาสอนกู
ชูมือขึ้น
มึงใช้ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะ
หมุน
เดี๋ยวคนบ้านนี้จะมาแอบยิง
หมุนสิหมุน หมุน
ไม่หมุนแล้วนะ
นี่ไง
เดี๋ยวกูจะให้พี่โนดมาแอบยิงมึงเลย
เร็ว เร็วดิ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
สัตว์สันดาน
เร็วสิครับ เราเช็คเอวไง
กูไม่เช็ค นี่คนแถวนี้ก็ยืนมองกันอยู่แล้วถือปืนด้วยนะ
ป้า
พระสงฆ์เขาพูดกับเราอย่างนี้เลย
ไม่ได้พูดคุณยืนก่อน เช็คเช็คเช็ค
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
เช็คเช็คเช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวคนแถวนี้จะมาแอบยิง
เช็คเช็คเช็ค เช็คก่อนไง
มึงไม่ต้องมาสอนกูอย่างนี้นะเดี๋ยวมีตำรวจมาแล้วคนพี่โนด
ป้าตั้งสติ
มึงไม่ใช่คนบ้านนี้
จะหยาบคายนะ
มึงอย่าหยาบคายนะกูนะ คนก็จะแอบมายิงมึงนะ
ป้าเช็คเอวหน่อย เช็คเอว
ไม่ต้องมาสอนเรานะนี่บ้านเราเราก็ต้องพักผ่อนนะมาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เช็ค เช็คเอวเช็คเอวเด้งหน่อย
ช่วยด้วย เดี๋ยวมากันแล้วเพื่อนพี่โนด
ให้ใครช่วย
คนแถวนี้ตำรวจ
เดี๋ยวติดตามฮะเดี๋ยวติดตามเลยรัตนาก็จะไปรับนาคเออคือมันเป็นประเพณีของ
ไอสัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าเหี้ยไม่ใช่คนบ้านกูเลย
มันเป็นประเพณีของคนเพชรบุรีฮะเหมือนว่าพรุ่งนี้เราจะบวชใช่ไหม ก่อนวันที่จะบวชก็คือวันนี้
ไอ้นี่เป็น ความสร้างสรรค์ของมันความฝันของมัน
เขาก็จะมีการปลงหัวนาค แล้วก็ไปรับนาคมาจากวัดเนี่ยเพื่อมา
เดี๋ยว ตำรวจจะมาแอบยิง
ฉลองที่บ้าน แล้วพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเขาเขาก็จะแห่นาคเนี่ยไปอุปสมบทต่อมันเป็นประเพณีทางนี้เดี๋ยวรัตนาเขาจะไปดิ้นอยู่หน้าแตรวง
มึงไม่ต้องพูดเลยไอ้ควาย เดี๋ยวพี่โนดมาจริง
เดี๋ยวสักครู่คอยติดตามรัตนา
ศักนินรัตดาวาสนาดานในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
ในการรับนาคโอเค
บ๊ายบายเลยป้า
ชีวิตจริงนะคนแถวนี้เขาพูดกันแล้ว